เป็นในต้อนรับผู้เล่นสองหนึ่งแปดกับผู้เล่นสี่ห้าหก คุณจะเลือกฝ่ายอะไรครับฉันเลือกฝ่ายรุก โอเคงั้นผู้เล่นสองหนึ่งแปด เลือกฝ่ายรับนะครับ ต้องกำดินก่อนให้มันแบบโดนเข้าตาเต็มๆเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ อาจารย์ได้ไหมเราเคยเล่นกันตอนเด็กๆนี่เกมเนี้ย
เลิกพูดไร้สาระเร็วมา
อ่าอ่า อ่า ฉันพูดว่าผู้ตรวจราชการลับ ตอนเด็กๆ อะฝนตก ยังไงนายก็ต้องแพ้แน่นอน ย่า มาเลยเออเออ เออเออเออ เออเออเออยังไงนายก็ต้องตายเออ เออเออ เออ เออ
ว่าต้องโดน
นาย นายทำฉัน เฮ้ยมีดจะหล่นใส่มือ ฮะ ไม่ไม่แทงมือนะ อ๋ออ๋อเดี๋ยวเรามารับด้านนี้ แต่นั่นแหละต้องโดน
นายเลิกพูดโง่ๆแล้วไปเลยซะ
เออ นายโดนมีดแทงแน่ เฮ้ยแกอย่าแทง
ไม่ ไม่มีทาง
ไม่ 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 ไม่นะ